สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future <coughs> ในวันพฤหัสที่ 22 มกราคมนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ ปรับตัวขึ้นไปที่สูงสุดที่ระดับ 1,305 เหรียญนะคะ แล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาปิดไปที่ 1,293.06 นะคะ ก็ลดลง 0.5 เหรียญนะคะ ราคาทองคำขึ้นไปไฮ 1,305 ก็เป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือน สิงหาคมปี 57 นะคะ จากนั้นก็ถูกขายทำกำไร ในช่วงนี้นักลงทุนก็รอผลการประชุมธนาคารกลางยุโรปในวันนี้นะคะ ซึ่งมีข่าวว่ากรรมการบริหารของ ECB จะใช้เงินจำนวน 50,000 ล้านยูโรต่อเดือนนะคะ ในการซื้อพันธบัตรเป็นเวลา 1 ปี ก็เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ข่าวนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวขึ้นและปิดสูงสุดในรอบ 7 ปี ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลง เงินยูโรแข็งค่าขึ้นนะคะ ส่วนเงินบาทก็แข็งค่าขึ้น กดดันราคาทองคำในประเทศ ซึ่งเราคาดว่าจะมีความผันผวนในอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ หลังจากที่การประชุมหลังจากผลการประชุม ECB ในวันนี้นะคะ สำหรับ ภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำก็ขึ้นมาชนกรอบบนของแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ RSI ได้ overbought มาช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ MACD ตัดเส้น Signal ลงมานะคะ มองว่าน่าจะอ่อนตัวลงมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ให้ปิดลองทำกำไรนะคะ แล้วก็ wait and see แนวรับวันนี้ก็มีที่ 1,280 แล้วก็ 1,270 นะคะ แนวต้าน 1,305 แล้วก็ 1,310 นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีธนาคารกลางญี่ปุ่น เมื่อวานนี้ก็คงนโยบายผ่อนคลายการเงินไว้เช่นเดิมนะคะ ก็อาจฉีดเงิน 80 ล้านล้านเยนต่อปีต่อไปนะคะ ธนาคารกลางจีนประกาศว่าได้ทำการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบมูลค่า 50,000 ล้านหยวนนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ในตลาดทองคำนะคะ นักวิเคราะห์ทองในโบรกเกอร์ชั้นนำก็มีมุมมองที่ต่างกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มราคาทองคำในปีนี้ โดย Goldman Sachs แล้วก็ Societe Generale นะคะ ต่างก็มองว่าราคาทองคำจะดิ่งลงมาแตะระดับ 1,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ภายในสิ้นปี แต่ Standard Chartered นะคะ แล้วก็บอกว่าราคาทองคำจะพุ่งขึ้นมาที่ระดับ 1,320 เหรียญนะคะ ภายในไตรมาสที่ 4ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนมียอดขออนุญาตก่อสร้างเดือนธันวาคมออกมา 1.03 ล้าน แล้วก็ต่ำกว่าคาดที่ 1.06 ล้านนะคะ ยอดบ้านที่เริ่มสร้างออกมาที่ 1.09 นะคะ ก็มากกว่าที่คาดที่ 1.04 ส่วน ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปิดบวกได้ 39.05 จุดนะคะ รับข่าว ECB จะใช้เงินซื้อพันธบัตรนะคะ แต่การร่วงลงของหุ้นในกลุ่ม ร่วงลงของหุ้น IBM ก็กดดันตลาดนะคะทำให้ลดช่วงบวกลงมา ราคาน้ำมันดิบ NYMEX แล้วก็ Brent ปรับตัวขึ้นนะคะ NYMEX ปิดไปที่ 47.78 บวก 1.39 เหรียญนะคะ Brent ปิดไปที่ 49.03 บวก 1.04 เหรียญ เงินบาทแข็งค่าขึ้นมานะคะ ส่วนเงินยูโร ก็แข็งค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าเล็กน้อย SPDR ขายทองออกมา 1.79 ตันนะคะ ส่วนดัชนี Dollar Index ภาพกราฟรายวันราคาก็ปรับตัวขึ้นนะคะ แต่ MACD Histogram ปรับตัวลดลงสวนทาง ก็บ่งชี้ว่าแนวโน้มขาขึ้นเริ่มอ่อนกำลังนะคะ แนะนำนักลงทุนรอเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัว แนวรับมีที่ 92.0 แล้วก็ 91.0 แนวต้าน 93.2 แล้วก็ 93.5 นะคะ ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว ส่วนเงินบาทนะคะ ก็ MACD ยังเป็นลบอยู่นะคะ ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นก็แนะนำให้ trading short เป็นหลักนะคะ แนวรับมีที่ 32.5 แล้วก็ 32.4 แนวต้าน 32.8 แล้วก็ 32.9 ส่วน Brent นะคะภาพกราฟรายวัน MACD ตัดขึ้นเหนือเส้น Signal อีกครั้งประกอบกับเกิด Bullish Divergence ใน MACD Histogram นะคะ จึงให้น้ำหนักการกลับตัวขึ้นมากกว่าที่จะปรับตัวลง แนวรับมีที่ 47.0 แล้วก็ 46.0 แนวต้าน 50.0 แล้วก็ 51.0 นะคะ ให้ Trading Long ส่วน KTB H15 นะคะ ก็ฟอร์มตัวเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็ให้แนะนำให้ wait and see แล้วก็รอ follow เมื่อ break out นะคะ <coughs> แนวรับมีที่ 22.2 แล้วก็ 22.0 แนวต้าน 22.9 แล้วก็ 23.2 นะคะ รอ follow เมื่อ break out ส่วน True H15X นะคะ ภาพกราฟรายวัน MACD ให้สัญญาณเป็นบวก ราคายังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะตราบใดที่ราคายังยืนเหนือเส้น Uptrend Line ระยะสั้นได้ แนวรับมีที่ 12.4 แล้วก็ 12.0 นะคะ แนวต้าน 12.9 แล้วก็ 13.1 นะคะ ให้ Trading Long ส่วน ITD H15 นะคะ ราคาก็ยังทรงตัวบริเวณแนวต้าน โดยมี MACD สนับสนุน ทำให้มีโอกาสที่จะปรับขึ้นมากกว่าที่จะปรับลงนะคะ แนวรับมีที่ 7.80 บาทแล้วก็ 7.50 บาท แนวต้าน 8.30 บาท แล้วก็ 8.50 บาท นะคะ ให้ Trading Long สำหรับเซ็ต50นะคะ เซ็ต50ก็อ่อนยังทรงตัวระหว่างเส้น moving average ทั้ง 2 เส้น จึงยังให้น้ำหนักการรอเบรกขึ้นนะคะ แม้จะหลุดกรอบล่างของรูป ascending triangle ที่วัดจากจุดต่ำสุดในวันที่ดัชนีเกิด panic sell ก็ตาม เนื่องจาก MACD และ RSI ยังคงแกว่งแคบรอการเบรก ทั้งนี้การผ่านขึ้นเหนือ 1,030 จุดจะเป็นสัญญาณยืนยันทิศทางขึ้น ส่วนการร่วงหลุด 1,010 จุดก็จะเป็นสัญญาณยืนยันทิศทางขาลงนะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ถือ long แล้วก็ follow long เมื่อผ่าน 1,030 จุด แต่ถ้าหลุด 1,010 จุดก็ควร cut loss แล้วก็ follow short นะคะสำหรับแนวรับมีที่ 1,010 จุด แล้วก็ 1,003 จุด แนวต้าน 1,023 แล้วก็ 1,030 เซ็ต50 ซีรีส์ H15 แนวรับ 1,005 จุด แล้วก็ 998 แนวต้าน 1,018 แล้วก็ 1,023 นะคะสำหรับข่าวในประเทศนะคะ ก็มีกระทรวงการคลังจัดเก็บรายได้ไตรมาสแรกปี 58 ได้เกินเป้า 1% นะคะ รวม 5.07 แสนล้านนะคะ แล้วก็มีข่าว Standard Chartered คาดว่าอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยปี 58 มีโอกาสโตถึง 6% นะคะ เนื่องจากฐานปี 57 ต่ำ แล้วก็ราคาน้ำมันปรับตัวลดลง รัฐบาลมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ